เทศกาลตรุษจีน มันอาจเรียกว่าเทศกาลตรุษจีน แต่ไม่ได้มีแค่ชาวจีนที่เฉลิมฉลอง หลายประเทศในเอเชียและชาติตะวันตกบางชาติก็ฉลองเช่นกัน เมื่อมันเต็มไปด้วยสีแดงและทองพร้อมกับมังกร คุณจะรู้ได้ว่าเป็นวันอะไร โดยทั่วไปแล้วเทศกาลตรุษจีนแตกต่างจากปีใหม่ของเราคือไม่ระบุวันที่แน่นอน วันที่ขึ้นอยู่กับวันข้างขึ้นระหว่างวันที่ 21 มกราคมถึง 20 กุมภาพันธ์ ในประเทศจีน พวกเขาเรียกว่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ และพวกเขาได้นำปฏิทินเกรกอเรียนมาใช้ เช่นเดียวกับประเทศส่วนใหญ่ในโลก และในช่วงเวลานี้ ทุกคนจะมีวันหยุดในช่วง1 สัปดาห์ ผู้คนจะรวมตัวกับครอบครัวของพวกเขาในช่วงวันหยุดนี้ และพวกเขาก็จะติดโปสเตอร์สีแดงที่มีข้อความเขียนไว้บนผนัง และแขวนโคมไฟสีแดงไว้ในบ้าน คืนก่อนเทศกาลฤดูใบไม้ผลิหรือเทศกาลตรุษจีน ผู้คนจะจุดดอกไม้ไฟ และจุดประทัดเพื่อขับไล่ความโชคร้ายออกไป และนำความโชคดีมาให้ ผู้คนยังสวมเสื้อผ้าชุดใหม่ที่มีสีแดงและทองเป็นเครื่องประดับ เนื่องจากในวัฒนธรรมจีนเชื่อกันว่า สีแดงหมายถึงความโชคดีและความสุข แม้ว่าคุณจะไม่ใช่ชาวจีน แต่ก็สวมใส่สีแดงเช่นเดียวกับคนอื่นๆได้ นอกจากนี้หลายประเทศที่ไม่ใช่ชาวจีน ก็ฉลองตรุษจีนเช่นกัน คุณไม่ดูแปลกแยกจากพวกเขาแน่นอนค่ะ เป็นการดีที่ได้สัมผัสวัฒนธรรมบางอย่างที่ย้อนกลับไปในสมัยโบราณ มันอาจจะยากที่จะเรียนภาษาจีนกวางตุ้ง แต่อย่างน้อย คุณก็เรียนรู้ที่จะพูดว่าคงเฮฟาชอย แปลว่าสุขสันต์ปีใหม่ เพราะคุณจะต้องได้ยินและพูดประโยคนี้บ่อยมากๆเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเด็กๆในช่วงเทศกาลตรุษจีน เพราะพวกเขาได้รับเงินขวัญถุงที่ใส่ไว้ในซองแดงจากผู้อาวุโส มีขบวนพาเหรดและการเต้นกายกรรม แต่ไฮไลท์หลักคือสิงโตและมังกรเต้นรำบนท้องถนน ชุมชนชาวจีนจากทั่วโลกมีขบวนแห่ในแบบของตัวเอง แต่การเต้นรำของสิงโตและมังกรจะขาดไม่ได้ ทุก1 ปีใน 12 นักษัตริย์ในราศีจีนจะได้รับมอบหมาย และวันก่อนเทศกาลตรุษจีนจะมีรูปแกะสลักและมีเครื่องประดับจำนวนมากขาย ซึ่งเป็นตัวแทนสัตว์ที่ได้รับมอบหมายในปีที่จะมาถึง ถ้าคุณเชื่อว่ามันจะนำโชคและโชคลาภมาให้คุณในปีนี้ หรือถ้าคุณแค่ชอบเอาพวกมันมาแต่งบ้าน ทำไมคุณไม่ซื้อมาสักชิ้นสองชิ้นล่ะคะ สิ่งที่ดีที่สุดในวันหยุดยาวอย่างนี้ก็คืออาหารจีน ซดก๋วยเตี๋ยวเสียงดัง กัดเกี๊ยวคำโต กินขนมเข่งสักชิ้น และกินลูกชิ้นปลาให้มากเท่าที่จะกินได้ ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการเฉลิมฉลองวันหยุด1 สัปดาห์กับคนที่คุณรัก พร้อมด้วยอาหารเลิศรสแล้วล่ะค่ะ เริ่มต้นปีใหม่อย่างเบิกบาน โดยนำจิตวิญญาณที่มีชีวิตชีวาของการเฉลิมฉลองไว้กับคุณ และทิ้งสิ่งที่อัปมงคลทั้งหมดไว้ที่ตอนจบของการฉลอง และในปีหน้า เราก็จะทำแบบนี้กันอีก จงรู้สึกโชคดี มีความสุข และใช้วันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณอย่างฉลาดซะ กงเหฟ้าชอย งานฉลองจบลงแล้ว แต่ความสนุกยังมีต่อ และยังมีเทศกาลอีกมากมายให้เราตั้งตารอ ฉะนั้นชาร์จพลังและเตรียมออกเดินทางครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ที่ ทึ่งทั่วโลก